เป็นจังได FC สวัสดีเด้อมื้อนี้วันที่15แล้ว เล่นสงกรานต์กันม่วนบ่สนุกสนานบ่ พ่อฮานอยทั้งหลาย ผู้ติดตามฮานอยผู้ขุน เป็นจังไดเล่นสงกรานต์สนุกบ่ ได้เข้ามา มันฮานอยบ่เห็นหน่อยๆนึงดิคนบ่เห็นเขาหลายปานใดสงสัย สิแม่นเที่ยวสงกรานต์กันเนาะ เลยบ่ได้เข้าเล่นสงกรานต์ม่วนสงกรานต์กันลืมหาเงินหาทองกันเนาะ ม่วนสักเกินแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สุดท้ายแล้ววันที่15แล้วมันสิมีอีกอยู่กับว่าจักดอก แต่ว่าคันธรรมดาก็มื้อสุดท้ายล่ะ15นี่จบแล้ว บ่มีผู้มาเบิ่งฮานอยปานใด คนเบิ่งหน่อยอยู่ บ่ถึงร้อย คนหนีไปหลาย ไปหาเที่ยวกันเนาะ ก็บ่เป็นหยัง หลังจากเที่ยวแล้วก็เข้ามาใหม่ เข้ามารวยกันอีกเนาะ มื้อนี้ชนะเด้อมื้อนี้เด้อ พิเศษ ชนะพิเศษแล้ว มื้อนี้ ชนะพิเศษได้พิเศษเอา ทำลายได้แล้วจากรับไปหามือพิเศษ ชนะพิเศษได้แล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ชนะซุมือละวันนี้พิเศษ สู้ กับพิเศษได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่หนึ่งพิเศษได้แล้วไปได้เรื่อย พิเศษสิปันใดนี่ว่านี่ตามได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ชนะ เป็นจังใดกะ สู้จนได้ สู้ความมานะอดทนเฮาบ่ได้เนาะ FC เนาะ พิเศษรับไปหามือ หมู่ได้เขาซุมือมือนี่ เขามาร่วมวงกับหมู่ละเด้อเครียดขมอิหยังบ่ไปตั้งหามือ เป็น เฮาชนะแล้วบัดนี้เนาะ เป็นจังไดก็ไปได้แล้วเฮาเป็นผู้ชนะ ก็มีเสียงมักกะดิ่งกระเด้งแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปิ้งปังปัง มักกะดิ่งอยู่หน้ากุฏิปู่นี่ล่ะ ปู่แขวนไว้ ยามลมมาก็พัดเล่นพอได้ฟังเสียง พอบ่ได้ ซีเรียสพอบ่ได้เครียด ฟังเสียงกระดิ่ง ตัดลม พอได้เพลิดเพลินมีหัวคิด คิดเลขคิดเบอร์ให้ FC เนาะ ฟังเสียงกระดิ่งไปคิดเลขไปคิดเบอร์ไป เลขเขาดีๆเนาะพี่น้องเนาะเอา มื้อนี้ได้4น้อยเนาะพี่น้องเนาะเขาโลด4น้อยโลด มา เอาอีกเข้าวันที่16มื้ออื่นพร้อมรัฐบาลเลย เอาทั้งรัฐบาลทั้งลาวทั้งน้อยกันเลยเฮามื้ออื่น รัฐบาลลาวก็จักเป็นจังไดดอกมิดๆอยู่ วันที่17มันสิเข้าบ่บุ มันสิมีลาวบ่บุ คันบ่มีก็สิเป็นวันที่19จังไดก็บ่จัก ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกปู่แหน่เด้อ ซุมข้อลาวทั้งหลาย ยังเงียบเฉยเด้อ ปู่สิได้จัดให้เพราะซั่นก็จัดบ่เป็นดิ เมื่อวานนี้ ล่มไปแล้ววันที่14บ่มีแล้วอ้าวเขามาเบิ่งฮานอยนี่จังบ่ล่มจักเที่ยนี่ ยืนยัดได้นี่ฮานอย บ่ล่มไปล่มมาบ่มีมือหยุดฮานอยไปซุมื้อ เอาเขามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาชมมาเชียร์มาแชร์กันเด้อมื้อนี้ได้4น้อยเอาเบิ่งเลยเบิ่งเลย เอามาเชียร์กัน ฮานอย จับคู่เลย2 3 2 3 7 5เขียนใจเย็นๆเขียนใจห่อนบ่งามบ่เป็นตะเบิ่งมาเละเปะปะไป7 5 3 0 3 0 3 0 6 7 6 7 3 1 3 1 3 4 3 4วิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่ง2 3 2 3วิ่ง2 3วิ่ง วิ่ง 2 3 ผมเน้น 2 3 รอง 6 7 สิพยายามให้เหลือหน่อยที่สุด คัดสรรดีๆ ต่อไป เหลือ 6 เหลือ 5 ไปเรื่อยๆ ลดลงมาคัดสรรคำนวณดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องบ่ได้ไปหลายโต เอาให้เก่งๆ เลิศๆ เลย พิเศษมื้อนี้ ชนะได้มื้อนี้ พิเศษ พิเศษ พิเศษจับคู่ 34 34 34 30 30 อันนี้มีจักโตเนาะนี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้มีเจ็ดคู่เนาะ 30 แล้วก็ 30 41 41 41 23 23 23 93 93 90 90 95 วิ่ง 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 34 4 3 4 3 4 กลมเน้น 3 4 ร่อง 2 3 ชนะแล้วมื้อนี้ชนะพิเศษแล้วดีใจดีใจ ไปปานใดแม่นบ่ สู้เฮาบ่ได้คือกันล่ะเนาะ FC เนาะ สู้ปู่ขุนบ่ได้ดอก มันสิหลบไปดีไปดีไปดีปานใด ปู่ขุนตามทันคือเก่า หลบได้จักมื้อ ปกติบัดนี้ หลบไปได้จักมื้อ พิเศษ FC เหลือหน่อยแล้วเว้ย ไปเที่ยวสงกรานต์กัน กลับมาเด้อ ฟ้าวกลับมาเด้อ เข้าดีๆ จั่งสิฮานอย คันบ่ไปเที่ยวกันรวยแล้วเด้นี่ นี่เงินใช้จ่ายในครอบครัวหลายแล้ว ไปเที่ยวไปหยังก็กลับมา ตามต่อกัน เที่ยวโดนเลย ก็กลับมาเอาเงินเอาทองกัน FC เด้อ ดวงจันทร์ ก็กลับมา เอาสามน้อยสี่น้อยแล้วเด้ เดี๋ยวนี้ 5 6 7 8 ฮานอยเข้าดีแล้วดวงจันทร์เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กลับมา มาเบิ่งกันอีกเฮา มารวยกันอีก 75 75 01 01 17 17 วิ่ง วิ่ง 70 70 70 วิ่ง 70 วิ่งกลมเล่น 70 ร่อง 75 VIP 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 จับคู่ 69 ตัวนี้จืดจืดสีจืดจืดละเปลี่ยนทาง 69 69 สีบ่เข้มพี่น้อง 69 67 67 56 56 56 90 90 90 06 06 63 63 วิ่ง วิ่ง 69 69 วิ่ง กลมเด่น 69 เน้น 69 รอง 90 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 ปู่ขุน มาพี่น้อง แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอเด้อ มื้อนี้วันที่ 15 หมานอยู่ ได้สี่น้อยอยู่ เข้าสี่น้อยเลยพี่น้อง ชนะพิเศษมื้อนี้ พิเศษรับมาห้ามื้อพุ้นไว้เนาะ มื้อนี้ได้สี่เลย มื้อนี้เต็มๆ เลย ได้ทุกน้อยเลย เขารูดอย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าบ่มีแตก มีแต่รูด รูดติดหมดสี่น้อย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดเชียร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยกโป้ กดยกโป้บ่ยากดอก กดอันนิ้วโป้ยกพอว่านั่น ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เชียร์ให้ปู่แหน่ กดคู่มือโลด กดแชร์ กดแชร์ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ ของดีๆ แม่นๆ บ่ขาดทุนจักเทื่อเด้อ เข้ามาเบิ่งปู่ขุน มีกำไรทุกมื้อทุกมื้อ แล้วแต่สิได้น้อยได้หลาย แล้วแต่ผู้มือหนักมือเบาเนาะพี่น้องเนาะ รับรองว่าบ่ได้กลับบ้านฟรี กลับบ้านมีกะตังหมดทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะ เอา มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันที่ 16 เนาะ 6 เมษายน เอาเทิงรัฐบาลไปเลยเฮา ด้วยสองอย่างเลย ลาวนี่มีปัญหาอยู่ บ่ทันได้ฮู้จัก บ่ทันแจ้งปานใด เบิ่งหนึ่งหั่นก็ว่าไปดีแล้ว เพิ่นมากระท่อนกระแท่นอีก ลาวจักเป็นจั่งใด รัฐบาลล่มบ่ ลาวนี่ บ่มีเงินจ่ายค่าอันนั้นบ่ รัฐบาลลาวนี่ บ่มีเงินให้ค่าลอตเตอรี่บ่ เอา บ่บอกเพิ่นละ เพิ่นหยุดเฮากะ ถ้าเอาใหม่มื้อใดเพิ่นเปิดเนาะ ฮานอยวันที่ 16 มื้อนี้กะ จัดไปเฉพาะกิจ 23 75 30 67 31 34 วิ่ง 23 กลมเน้น 23 รอง 67 พิเศษ 34 30 41 23 93 90 95 วิ่ง 34 กลมเน้น 34 รอง 23 ปกติ 70 56 78 75 01 17 วิ่ง 70 พี่น้อง กลมเน้น 70 รอง 75 VIP 69 67 56 90 06 63 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 90 วันนี้เป็นจังใด ผู้ใดว่าจังใดกะ มาคอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อ มื้ออื่นมีคนเบิ่งหน่อย ไปเที่ยวสงกรานต์กันฮู้จักอยู่ คนเบิ่งบ่หลาย ไผโชคไผหมานกะมื้ออื่น คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อ ส่งเสียงมาแหน่ สำหรับมื้อนี้กะวันที่ 16 มื้ออื่นกะให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคน รวยสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งลาวทั้งไทยไปเลย ลาวไทยเอาสองอย่างไปเลย โอ้ย ลาวบ่ทันฮู้จักดอก ลาวน้อยกับไทย เอาสองอย่าง ร่ำๆรวยๆกันเนาะ เงินทองไหลมาเทมาเด้อ เอฟซีเด้อ ทุกผู้ทุกคน โชคดีกัน วันที่ 16 บ่เจ็บบ่จน เงินทองไหลมาเทมา เอาเงินมื้ออื่น สวัสดี